เมื่อเหล่าเพื่อนเจ้าสาวต้องทำแกงที่มีกลิ่นสุดเหม็นเพื่อเอาไปเซอร์ไพรส์งานแต่งของเพื่อนรัก แต่กลิ่นที่มันรุนแรงเกินกว่าที่เพื่อนบ้านจะรับไหวทำให้เป็นอุปสรรคอันใหญ่หลวงในการทำเมนูนี้ แล้วพวกเธอจะทำยังไง จะเกิดอะไรขึ้น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังอินเดียในชื่อเรื่องเมนูร้าวฉาน หนังเรื่องนี้ได้รับคะแนนจาก Rotten Tomato ไปเต็มร้อยคะแนนกันเลยทีเดียว เรามาดูกันว่าจะสนุกสมกับคะแนนเต็มร้อยหรือเปล่า ก่อนรับชมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ กลุ่มเพื่อนๆชาวอินเดียอีสานที่มาอาศัยในนิวเดลีรวมตัวกันเพื่อจัดงานแต่งให้เจ้าสาวที่ชื่อว่านีมัน โดยแม่งานในครั้งนี้คือเพื่อนสนิทของเจ้าสาวที่ชื่อว่าจันพีและอุปัสนา นอกจากนี้ก็ยังมีโซเรมแฟนของอุปัสนา เบนดังแฟนของจันพีและเพื่อนๆคนอื่นๆคอยช่วยเหลือในการเตรียมงานด้วย โดยพวกเธอนั้นต้องการเซอร์ไพรส์เจ้าสาวด้วยอาหารจากบ้านเกิดที่ชื่อว่าอาคุนี แต่อาหารชนิดนี้ดันมีกลิ่นที่เหม็นมากถึงมากที่สุดเป็นอาหารที่มีแต่คนอินเดียอีสานเท่านั้นที่คุ้นเคย แต่สำหรับคนที่อื่นกลิ่นมันเกินกว่าจะทนไหว ทำให้จันพีและอุปัสนาหาแหล่งซื้อวัตถุดิบได้ยากมากๆ เพราะว่ากลิ่นของมันทำให้ต้องขายแบบลับๆอย่างกับของผิดกฎหมาย แต่พวกเธอก็ได้โซเรมเป็นคนช่วยพาไปที่ร้าน หลังจากที่พวกเธอซื้อวัตถุดิบมาได้แล้ว ก็ต้องมานั่งปวดหัวกับสิ่งที่ยากไปกว่านั้น ซึ่งนั่นก็คือจะไปทำอาหารได้ที่ไหน เพราะว่าที่ที่พวกเธอพักอยู่เป็นห้องเช่า ซึ่งถ้าหากทำอาคุนีที่ห้องกลิ่นก็จะไปรบกวนคนอื่นๆ โดยเฉพาะยายเจ้าของตึกที่เจ้าระเบียบและจู้จี้ขี้บ่นมากๆ ดังนั้นพวกเธอจึงรอจังหวะช่วงที่ยายนอนกลางวันและเพื่อนบ้านไม่ค่อยอยู่ แล้วรีบทำอาคุนีให้เสร็จภายในเวลาที่จำกัด ในระหว่างนั้นจันพีก็ชวนเบนดังแฟนของเธอไปซื้อผักตอนที่เธอกำลังเลือกซื้อก็ถูกคนแถวนั้นพูดจาคุกคามพูดถึงเธอเสียหายพอเธอได้ยินก็เข้าไปด่าพวกนั้นเสียงดังจนคนมามุง ซึ่งพวกเขาก็แถว่าไม่ได้พูดอะไรเลย จันพีเลยถามพ่อค้าว่าได้ยินใช่ไหม ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่ เพราะว่ามัวแต่ขายของ จันพีเลยถามแฟนตัวเองว่าได้ยินไหม เบนดังกลับบอกว่าไม่ได้ยิน เพราะคุยโทรศัพท์อยู่ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้คุย ที่ตอบไปแบบนั้นเพราะกลัวจะมีเรื่อง จากนั้นผู้ชายพวกนั้นก็จับตัวจันพี เธอเลยผลักเขาออกจนทำให้เธอนั้นถูกตบอย่างแรง เมื่อมาถึงที่ห้องพัก เธอก็เล่าให้อุปัสนาฟังว่าเธอนั้นเสียใจมากที่มีแฟนขี้ขลาดไม่ปกป้องเธอจนทำให้เธออับอายและถูกตบ ทางด้านเบนดังก็ได้ยินที่จันพีพูดทำให้เขาเสียใจเดินหนีออกจากห้องไป หลังจากนั้นก็ได้เวลาเริ่มทำอาหาร แต่ลูกเขยเจ้าของตึกก็ดันพาเพื่อนกลับมาเล่นไพ่ อุปัสนาจึงไปขอความช่วยเหลือโซเลมแฟนของเธอให้มาช่วย เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกับศิวะหลานของเจ้าของตึกแต่ว่าโซเรมก็ไม่อยากไป เขาบอกว่าเมื่อเช้าก็พาเธอไปซื้อวัตถุดิบแล้ว แถมยังให้หยุดงานโดยไม่ว่าอะไรสักคำ แล้วนี่ยังจะให้เขาปิดร้านจนเสียรายได้ไปช่วยอีกหรอ ทางด้านอุปัสนาก็งอน เธอรู้ว่าโซเรมไม่ค่อยชอบนีมัน แต่นีมันก็เป็นเพื่อนรักเธอ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของนีมันกับการเป็นเจ้าสาว จากนั้นอุปัสนาก็เดินไปทำงานประชดโซเรมจนในที่สุดเขาก็ยอมปิดร้านไปช่วยแต่ว่าโซเรมก็ดันจำชื่อศิวะไม่ได้พอพ่อศิวะถามว่ามาหาใครเขาก็ยืนอ้ำอึ้งอยู่นานจนทำให้ถูกไล่กลับไปแต่ว่ายังดีที่ศิวะมาพอดีซึ่งเขาก็ได้แก้ตัวให้ว่าโซเรมเป็นชาวอินเดียอีสานพูดฮินดีไม่ค่อยเก่งเลยจำชื่อใครไม่ค่อยได้จากนั้นศิวะมาที่ห้องจัดงานพอเขารู้ว่าเพื่อนโซเรมกำลังเจอปัญหาอะไรอยู่ศิวะจึงยินดีที่จะช่วยแต่แลกกับการที่ต้องหาแฟนอีสานให้เขาตัดฉากไปที่ยายของศิวะซึ่งเป็นเจ้าของตึกที่นี่เธอเดินไปด่าลูกเขยที่เอาเพื่อนมาเล่นไพ่วันๆไม่ทำประโยชน์อะไรปล่อยให้ลูกสาวของเธอทำงานหนักอยู่คนเดียวยายด่าแบบจัดหนักจัดเต็มล่ามไปด่าเพื่อนของลูกเขยด้วยจนในที่สุดพวกเขาก็หนีออกจากห้องไปซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เป็นแผนการของศิวะจากนั้นจันพีและอุปัสนาก็ไม่รอช้ารีบลงมือทำอาคุนีระหว่างทำก็ทะเลาะกันไปเรื่อยเพราะว่าต่างคนก็ต่างจำวิธีทำกันไม่ค่อยได้แต่แล้วอยู่ดีๆแก๊สก็หมดจันพีเลยด่าอุปัสนาว่าทำไมไม่รู้จักเช็คนี่งานแต่งเพื่อนรักแล้วนะอุปัสนาก็บอกว่าแล้วใครจะนึกถึงล่ะว่าต้องเช็คแก๊สทั้งคู่ทะเลาะกันไม่ยอมหยุดยังดีที่นีมันโทรมาซะก่อนซึ่งนีมันก็เล่าเรื่องสัมภาษณ์งานให้ฟังดูเหมือนเธอนั้นจะเป็นกังวลเรื่องสัมภาษณ์อยู่ไม่น้อยแถมยังห่วงเรื่องงานแต่งด้วยทางด้านจันพีและอุปัสนาก็ปลอบใจเธอและบอกว่าการเตรียมงานโอเคดีไม่ต้องเป็นห่วงหลังจากวางสายทั้งคู่ก็มาทะเลาะกันต่อตัดฉากมาที่ศิวะเขาเสนอทางออกว่าเขาจะไปยืมถังแก๊สร้านขายขนมของเด็กเขามาให้จันพีกลัวว่ามันจะไม่ทันเวลาเพราะอีกไม่นานก็จะถึงเวลาที่ป้าเพื่อนบ้านจะกลับมาแต่ว่ามันก็ไม่มีทางเลือกเลยต้องยอมอุปัสนานั่งซ้อนท้ายแบกถังแก๊สไปกับศิวะขากลับก็ดันมาเจอเด็กของศิวะอีกคนเขาแก้ตัวว่าอุปัสนาเป็นแค่คนเช่าห้องของยายเขาเท่านั้นแต่ว่าเด็กของศิวะก็ไม่เชื่อแถมยังขู่เขาว่าถ้าเจอผู้หญิงซ้อนท้ายอีกเจอดีแน่ทางด้านจันพีเธอเดินตามหาเบนดังเพราะตั้งแต่ตอนนั้นเขาก็หายไปเลยพอเธอไปดูที่บ้านแต่ก็ไม่เจอกลับมาที่อุปัสนาและศิวะถึงแม้ว่าพวกเขาจะได้ถังแก๊สมาแล้วแต่ป้าเพื่อนบ้านก็กลับมาซะก่อนศิวะเลยไปหลอกป้าว่าจะมีช่างมาขุดบ่อน้ำเสียอาจมีกลิ่นเหม็นหน่อยนะให้ปิดประตูหน้าต่างเอาไว้หลังจากที่หลอกป้าเสร็จพวกเธอไม่รอช้ารีบทำอาคุนีต่อทันทีโดยเอาขนมปังมาปิ้งให้ไหมเพื่อกลบกลิ่นด้วยแต่ว่ามันก็ไม่อาจต้านทานกลิ่นของอาคุนีได้พอคนในตึกได้กลิ่นก็แทบอ้วกแล้วทันใดนั้นความซวยก็บังเกิดเมื่ออยู่ดีๆไฟก็ดับยายก็เลยตื่นเพราะว่าร้อนเธอเดินออกมาจากห้องแล้วกลิ่นก็ลอยเข้าจมูกยายเต็มๆซึ่งยายแกก็รู้ทันทีว่ามีคนแอบทำกับข้าวแกตะโกนโวยวายจนคนแตกตื่นกันทั้งตึกพวกสาวๆก็รีบเอาหม้อไปซ่อนอย่างลนลานจันพีเป็นคนออกไปรับหน้ากับยายโดยโกหกว่าไม่ได้ทำแต่ว่ายายนั้นก็ไม่เชื่อทั้งด่าทั้งดุผสมโรงกับเพื่อนบ้านที่มาร่วมจับผิดด้วยจนจันพีนั้นต้องยอมสารภาพและขอโทษเธอบอกว่ามันจำเป็นต้องทำจริงๆเพราะว่าเพื่อนเธอจะแต่งงานพอยายรู้ว่าพวกเธอแอบจัดงานสังสรรค์ในตึกของแก ก็เลยโวยวายเรื่องใหม่มาอีกจนทำให้จันพีนั้นอาการไม่ค่อยจะดีเหมือนจะเป็นลมในตอนนี้อาคูนี้ก็ยังไม่เสร็จงานก็จัดในห้องนี้ไม่ได้แล้วพวกเธอถอดใจจะยกเลิกงานแล้วนี่มันก็โทรมาบอกว่าเธอน่าจะสัมภาษณ์ไม่ผ่านตอนนี้กำลังเดินทางกลับซึ่งหลังจากที่วางสายพวกเธอก็จะลองแก้ปัญหาดูเพราะว่าไม่อยากให้นี่มันที่ผิดหวังจากการสัมภาษณ์งานแล้วกลับมาผิดหวังกับงานแต่งอีกจากนั้นทุกคนก็โทรไปขอยืมสถานที่ทำอาหารกับคนรู้จักแต่พอเขารู้ว่าทำอาคูนีก็ปฏิเสธกันหมดจันพีเลยเสนอให้ไปจัดงานที่บ้านเบนดังส่วนเรื่องอาคูนีก็ค่อยว่ากันเอาไว้ให้มีที่จัดงานก่อนจากนั้นโซเรมก็เข้ามาแต่ดูเหมือนว่าจะมาช้าไปทำให้อุปัสนางอนแล้วลุกหนีไป ซึ่งโซเรมก็ตามไปง้อบอกว่าลูกค้าเยอะเลยช้าแล้วอุปัสนาก็พูดขึ้นมาว่าเพราะนี่มันเคยบอกเลิกนายใช่ไหมเลยไม่ค่อยอยากจะมาช่วยโซเรมก็ถามกลับไปว่าทำไมต้องทุ่มเทขนาดนี้นี่มันไม่เคยมองเธอเป็นเพื่อนรักเลยด้วยซ้ำขนาดตอนที่ฉันมาคบกับเธอนี่มันยังเคยมาบอกฉันเลยว่าทำไมต้องไปคบกับสาวเนปาลนั้นด้วยเมื่ออุปัสนาได้ยินแบบนั้นเธอก็เสียใจแล้วก็เดินหนีออกไปทางด้านเพื่อนที่เหลือก็มาที่บ้านเบนดังแต่ว่าไม่มีกุญแจเปิดเลยเอาค้อนมาทุบจนทำให้เพื่อนบ้านนั้นถามว่าทำอะไรแต่ว่าไม่ได้ถามอย่างเดียวยังดูเหยียดอีกด้วยเลยทำให้เกือบจะทะเลาะกันยังดีที่เปิดบ้านได้ซะก่อนจากนั้นพวกเขาก็เริ่มเก็บกวาดจัดเตรียมงานตัดฉากมาที่จันพีเธอลองไปขอยืมครัวของร้านอาหารเพื่อทำอาคูนีแต่ว่าร้านก็ไม่ยอมจันพีจึงเดินหน้าเศร้าออกมาจากร้านเธอในตอนนี้สีหน้าดูเหมือนจะไม่ไหวมานั่งพักอยู่ข้างทางสิวะขี่มอไซค์มาเจอพอดีเลยจะพาไปหาหมอซึ่งหมอก็จ่ายยาแก้เครียดมาให้ระหว่างทางกลับเด็กศิวะก็เห็นผู้หญิงซ้อนท้ายเข้ามาอีกแล้วคราวนี้ศิวะแก้ตัวไม่ขึ้นเกมไปตามระเบียบจากนั้นอุปัสนาและจันพีก็มาตัดพ้อให้ป้าแถวบ้านฟังว่าทำไมไม่มีใครยอมให้พวกเธอทำอาคูนีเลยพวกเธอก็แค่อยากจะทำให้เพื่อนในโอกาสพิเศษเท่านั้นป้าเลยแนะนำให้ลองไปคุยกับผู้จัดการชุมชนเพื่อขอใช้สถานที่โดยป้าแกก็ให้ลูกพาไปส่งที่นั่นจากนั้นพวกเธอก็ไปรอเจอผู้จัดการชุมชนที่ห้องของเขาอยู่ดีๆก็มีเด็กมาล้อคนที่พามาส่งว่าเขาตาตีทำให้เขาโมโหด่ากลับแล้วเดินหนีไปแม่เด็กโกรธมากจึงพาไล่อุปัสนาและจันพีออกไปด้วยพวกเธอเลยไปรออยู่ที่หน้าห้องแทนในระหว่างรอก็มีคนโทรมาหามีบริษัทโทรมาแจ้งจันพีว่าจะรับเธอเข้าทำงานซึ่งจันพีนั้นดีใจมากๆแต่ก็ดีใจได้ไม่นานเพราะเพื่อนๆโทรบอกอุปัสนาว่าเจอเบนดังแล้วเขาขังตัวเองไว้ในบ้านตอนนี้ก็ดูไม่ค่อยจะดีซึ่งจันพีรีบกลับไปหาทันทีส่วนอุปัสนารอเจอผู้จัดการชุมชนต่อจากนั้นไม่นานเขาก็มาในระหว่างที่อุปัสนากำลังจะพูดนี่มันก็โทรเข้ามาพอดีเธอบอกว่ามาถึงแล้วแล้วก็ตกใจมากๆเพราะไม่เห็นเพื่อนๆเลยแถมห้องก็สภาพเละเทะมากอุปัสนาไม่รู้จะบอกเรื่องทั้งหมดนี้ยังไงเลยตัดสายทิ้งไป ส่วนเรื่องคุยขอพื้นที่เธอก็ไม่ขอแล้วฉากตัดมาที่จันพีกำลังปลอบเบนดังแต่ว่าเขาก็เอาแต่โทษตัวเองที่เป็นคนขี้ขลาดทุบตีตัวเองต่างๆนานาซึ่งจันพีก็ห้ามเอาไว้เบนดังพูดขึ้นมาว่าฉันเกลียดที่นี่ที่ฉันอยู่ก็เพราะเธอตัดฉากไปที่อุปัสนาเธอไปหาโซเรมที่ร้านด้วยสีหน้าเป็นกังวลพอโซเรมถามว่าเกิดอะไรขึ้นเธอก็โกหกว่าไม่มีอะไรแต่พอนีมันโทรมาเธอกลับไม่ยอมรับสายซึ่งโซเรมก็พอจะรู้ว่าอุปัสนาไม่ค่อยโอเคเขาเลยตัดสินใจปิดร้านเป็นครั้งที่สามของวันนี้และไปอ้อนวอนขอเช่าพื้นที่ทำอาคุนีจนคนเฝ้าที่นั่นยอมจากนั้นเขาก็รีบยกหม้อไปทำอาคุนีอุปัสนาก็เอาวัตถุดิบมาเพิ่มให้โซเรมบอกให้เธอรีบไปอาบน้ำแต่งตัวเถอะไม่ต้องห่วงอุปัสนาบอกว่าไม่เป็นไรงานแต่งเลื่อนไปสองชั่วโมงจากนั้นเธอก็ถามโซเรมว่าเกิดอะไรขึ้นกับเบนดังทำไมเขาเป็นแบบนั้นโซเรมเลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเบนดังเป็นคนสนุกสนานแต่วันหนึ่งเขาถูกทำร้ายที่ตลาดจนเกือบตายนั่นเพราะเขาแค่ย้อมผมสีทองหลังจากที่รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์เขาก็เปลี่ยนไปกลัวที่จะคุยกับคนที่นี่ในระหว่างที่ทั้งสองคุยกันคนทำอาหารของที่นี่ก็เข้ามาซึ่งเขาจะมาทำอาหารของเขาเช่นกันถึงแม้โซเรมจะขอทำต่ออีกแค่ครึ่งชั่วโมงแต่ว่าเขาก็ไม่ยอมจากนั้นเจ๊เจ้าของตึกก็เข้ามาเจ๊แกโวยวายไม่ฟังเหตุผลไม่ยอมให้ทำต่อเด็ดขาดทางด้านจันพีก็มาหาพอดีเธอไปเจอผู้ชายที่พูดจาเสียหายใส่เธอแถมยังตบหน้าเธออีกซึ่งเขาก็คือลูกชายเจ๊จันพีเลยฟ้องเรื่องนี้ให้เมียเขาที่อยู่ที่นั่นฟังผู้ชายคนนั้นก็โกหกว่าเขาไม่ได้ทำเขาโดนใส่ร้ายต่างหากซึ่งเจ๊แกก็เชื่อลูกเต็มที่ด่าจันพีว่าแฟนแกคงจะเป็นแมงดาสินะส่วนแกก็คงมาแต่งตัวโป๊อ่อยลูกชายของฉันทันใดนั้นผัวของเจ๊ก็ตบหน้าเมียแล้วบอกให้หุบปากการทะเลาะได้จบลงต่างฝ่ายต่างแยกย้ายแต่สุดท้ายแล้วแกงอาคุนีก็ยังไม่เสร็จจันพีกับอุปัสนาจำเป็นต้องยอมแพ้กับการทำอาคุนีพวกเธอเดินทางกลับห้องเพื่อเตรียมตัวไปงานแต่งส่วนโซเรมกลับไปเปิดร้านขายของต่อต่อมามีคนแถวร้านทะเลาะกันโซเรมก็ออกมาดูแล้วอยู่ดีๆเขาก็คิดอะไรบางอย่างได้เขารีบปิดร้านเป็นครั้งที่สี่ของวันนี้แล้วก็รีบไปหาศิวะเพื่อขอให้ช่วยโซเรมมีแผนจะขึ้นไปทำอาคุนีบนดาดฟ้าแต่ศิวะกลัวว่ายายจะรู้เขาเลยไปเล่าเรื่องนี้ให้พ่อฟังซึ่งพ่อก็โมโหขึ้นมาทันทีที่ยายใจดำไม่ยอมให้ทำอาหารเขารีบเดินกลับบ้านไปทันทีเพื่อจะเคลียร์กับยายตัดฉากมาที่พ่อศิวะกำลังนวดเท้าให้ยายเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจให้โซเรมและศิวะขนของขึ้นไปบนดาดฟ้าแต่แล้วถังแก๊สก็ดันไปชนกับขอบบันไดจนมีเสียงดังยายกำลังจะหันไปดูแต่พ่อก็บีบขาแรงๆให้ยายหันกลับมาทำให้พวกเขารอดไปได้อย่างหวุดหวิดหลังจากที่เตรียมของเสร็จแล้วอุปัสนาก็รีบมาทำอาคุนีรอบนี้ไม่มีอุปสรรคอะไรแล้วในที่สุดเมนูนี้ก็สำเร็จจนได้ เหล่าเพื่อนเจ้าสาวแต่งตัวจัดเต็มด้วยชุดบ้านเกิดของตัวเองทำให้คนแถวนั้นมามุงดูจนพวกเขาอายยายเปิดประตูออกมาเจอพอดีแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรแถมยังช่วยไล่ชาวบ้านที่มามุงด้วย skill ปากขั้นเทพพวกเขาเดินไปที่บ้านเบนดังอย่างเท่ทางด้านเจ้าสาวก็ดีใจที่งานแต่งออกมาดูดีก่อนพิธีจะเริ่มทั้งสามสาวก็ได้มาคุยกันเรื่องเส้นทางความรักของแต่ละคนที่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ทางด้านจันพีก็ถือโอกาสนี้บอกเพื่อนว่าเธอจะไม่ไปทำงานแล้วเพราะเธอจะย้ายออกจากที่นี่ไปอยู่กับเบนดังตัดฉากมาที่ห้องแต่งตัวโซเรมเข้ามาหานีมันทั้งคู่กอดกันแต่โซเรมก็กอดไม่ยอมปล่อยจนนีมันตกใจผลักเขาออกเธอถามว่าจะทำอะไรอุปัสนาอยู่ห้องข้างๆนี่เองนะจากนั้นเธอก็เดินออกจากห้องไปแต่ที่จริงแล้วโซเรมก็แค่จะบอกว่ายินดีด้วยนะจากนั้นงานพิธีก็เริ่มขึ้นนีมันวิดีโอคอลไปหาเจ้าบ่าวและญาติของเธอพวกเขาใช้วิธีแต่งงานผ่านวิดีโอคอลแล้วให้พี่สาวของนีมันที่อยู่ที่นั่นเข้าพิธีแทนซึ่งศิวะก็งงว่าทำได้ด้วยหรอโซเรมเลยอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นพิธีเก่าแก่ของหมู่บ้านนีมันใช้ในกรณีที่สามีจากบ้านไปไกลในสมัยก่อนส่วนในปัจจุบันก็แทบไม่มีแล้วหลังจากพิธีจบเบนดังเล่นกีตาร์ร้องเพลงแล้วทุกคนก็เข้ามาเต้นด้วยกันอย่างมีความสุขในระหว่างนั้นโซเรมพาอุปัสนาออกไปหน้าบ้านแล้วเขาก็ขอเธอแต่งงานจากนั้นอุปัสนาก็เข้ามาบอกข่าวดีกับเพื่อนๆว่าเธอและโซเรมจะแต่งงานกันเพื่อนก็ร่วมดีใจด้วยและแล้วก็มาถึงเซอร์ไพรส์ของงานทุกคนพานีมันไปที่โต๊ะอาหารพอเธอรู้ว่ามีแกงอาคูนีเธอก็ดีใจมากๆเธอกินมันอย่างมีความสุขโดยที่ไม่รู้เลยว่ากว่าจะได้แกงหม้อนี้มาเกือบจะทำงานแต่งล่มเกือบจะทำให้เพื่อนเลิกคบกันและทำให้คนอื่นเดือดร้อนกันทั่วหน้าแต่แอดก็เข้าใจนะคะสำหรับคนที่จากบ้านมาไกลการได้กินเมนูอร่อยๆจากบ้านเกิดตัวเองมันทำให้มีความสุขมากแค่ไหนในสปอยทุกคนจะได้ยินคำว่าอินเดียอีสานอยู่บ่อยๆแอดขออธิบายส่วนที่น่าสนใจเพิ่มเติมนะคะอินเดียอีสานก็คืออินเดียตะวันออกเฉียงเหนือทาง Netflix ก็ใช้คำว่าอีสานเพื่อให้เข้าใจง่ายซึ่งพื้นที่ดังกล่าวติดกับบังคลาเทศพม่าจีนภูฏานและเนปาลทำให้ตัวละครที่เราเห็นส่วนใหญ่จะมีหน้าตาออกไปทางคนจีนคนพม่านอกจากนี้ยังมีภาษาและวัฒนธรรมเป็นของตัวเองทำให้คนอินเดียอีสานที่จากบ้านมาหลายคนมักถูกเหยียดซึ่งจากในหนังเราก็จะได้เห็นหลายฉากเช่นตอนที่เบนถูกรุมทำร้ายตอนที่จันพีถูกพูดจาไม่ดีใส่นอกจากนี้ตัวละครอื่นก็จะโดนล้อเรื่องที่พูดฮินดีไม่ค่อยได้โดนล้อเรื่องตาตีถ้าเรามองประเด็นนี้กลับมาที่บ้านเรา มันก็จะคล้ายกันเลยใช่ไหมคะ การเหยียด การล้อเลียนคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติ บ้านเกิด รูปร่างหน้าตาแอดคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ควรเกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน คนเราก็คือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งบนโลกที่มีความหลากหลายทางพันธุกรรมก็เท่านั้น ถ้าสิ่งที่คนเราทำเปรียบกับสัตว์อื่นๆ ก็น่าจะประมาณว่าน้องหมาพันธุ์บางแก้วเห่าล้อเลียนชิสุที่ตัวเล็กกว่า หรือไม่ก็น้องหมาบ้านแอดเห่าล้อเลียนน้องหมาที่วัดถ้าเป็นแบบนั้นจริง ทุกคนก็น่าจะคิดว่าจะเห่ากันทำไม น้องหมาเหมือนกัน ซึ่งก็นั่นแหละค่ะ คนเหมือนกัน เท่าเทียมกัน ฝากไว้ให้คิดนะคะ ใครเห็นด้วยกดที่ขึ้นบนหน้าจอเลยค่ะ ตัวนี้ไม่ใช่สระอานะคะ หากันเจอหรือเปล่า ถ้าชอบกดไลค์อยากดูคลิปถัดไปกด sub เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ